หลวงพ่อธัมมชโย เคยดำริให้มีสถานที่สำหรับเรียนรู้ความจริงของชีวิต สิ่งสำคัญที่มนุษย์ทุกคนต้องรู้เพื่อรองรับผู้มีบุญจากทั่วโลก และวันนี้ ความตั้งใจนั้นกำลังกลายเป็นจริง ผ่านอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธัมมชโย ศูนย์กลางเผยแผ่สื่อพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย ที่จะจุดประกายแสงแห่งปัญญาให้ส่องสว่างไปทั่วทั้งโลก ณ วิหารคตฝั่งตะวันตก คหก และคเจ็ด แบ่งออกเป็นสองโซน โซนนิทรรศการและโซนสนับสนุน โซนนิทรรศการประกอบด้วย แปด ห้องไฮไลท์ที่จะพาคุณเดินทางผ่านพุทธประวัติ ตั้งแต่การบำเพ็ญบารมีจนถึงวันปรินิพพาน หนึ่ง ห้องเกริ่นนำ จุดเริ่มต้นของทุกความสงสัยในชีวิต ด้วยจอโค้ง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา สอง ห้องทศชาติ เรื่องราวสิบชาติสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม ห้องประสูติ ปาฏิหาริย์แห่งการประสูติ สี่ ห้องทรมานกาย มหาความเพียรหรือห้องบำเพ็ญทุกรกิริยา ห้า ห้องตรัสรู้ธรรม เพราะวันนี้พระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หก ห้องปรินิพพาน ดับทุกข์อย่างแท้จริง เจ็ด ห้อง วี อาร์ เอ อาร์ สัมผัสธรรมะแบบไร้ขีดจำกัด แปด ห้องบันทึกผล เปลี่ยนความประทับใจเป็นแรงบันดาลใจ รองรับทุกโครงการบวช อบรม วีสตาร์ วันเด็ก หรือสาธุชนใหม่ ทุกกลุ่มทุกวัยจะได้ใช้ประโยชน์จากอาคารนี้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญ ที่นี่คือสถานที่จัดแสดงนิทรรศการความจริงของชีวิตของทุกๆคนในโลก ชื่อนี้ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่คือสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้ นรก สวรรค์ มีทุกศาสนา นั่นคือความเชื่อ แต่นี่คือความใช่ เพราะความเข้าใจผิดนำความทุกข์มาสู่โลก แต่สัมมาทิฏฐิจะพาเราสู่สันติภาพ ร่วมกันสร้างอาคารแห่งปัญญา อาคารที่จะปลูกสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในใจคนทั้งโลก อาคาร แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อธัมมชโย เพื่อโลก เพื่อธรรม เพื่อความดีงาม คู่โลกนี้